ก็ขอกล่าวสวัสดีเหล่าสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ ที่เคารพผู้บิดาผู้นี้ วันนี้ตามสัญญาเลย ผมก็จะมาเปิดเกียร์นะ ตามล่าเกียร์มืดนะ เพราะว่าตู้มืดมัน comeback นะ แล้วทีเนี้ย ผมดองบี้มาได้พันสองร้อยละ เออ จากที่ผมทั้งเติมก็เล่น พี วี พี นะ เออ แล้วก็ต้องขอโทษนะที่ผมหายไปนานนะ คลิปล่าสุดเหมือนผมลงไปล่าสุดเจ็ดวันที่แล้วปะ คือผมติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะ เออขณะที่มันไม่ชัดในก็เดาเดาสุ่มๆไปกันแล้วกันนะ แล้วก็ส่วนเรื่อง พี วี พี นี้ผมไม่ได้เล่นนะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันน่าเบื่อนิดหน่อยนะ ผมก็จบอันดับเก้าสิบบ้าง อันดับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าบ้างนะ ไปอยู่ประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นละ มันน่าเบื่อนะครับ อย่างที่พูด ก็อย่างที่บอกว่าไอ้ไอ้มินนี่ไอ้เหลืองนะครับ มันมันทำให้เกมนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ เออ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่มันมันมันไม่สนุกนะสำหรับผม เออ มันมันมันเหมือนมันโพสต์ด่าผมเลยนะ <laughs> มันดิ้นนะครับไอ้เหลืองอะเรื่องของมันนะครับ ปล่อยมันไปให้มันดิ้นก็ดิ้นไป ผมก็ไม่ได้อะไรนะ ผมก็เฉยๆนะ เพราะผมพูดความจริง ความจริงมีวันตายครับผมบอกเลย มา อย่าไปแพร่มถึงมันเยอะดีกว่าครับ อย่ามันหัวร้อนอีก มาเลย มายองเนส นี่นี่คือเกียร์ที่ผมต้องการชิ้นเดียวนะ มายองเนสนะ เพื่อบอสมืดของผมนะ เออ คือเหมือนการันตีมันอีกเจ็ดรอบ แต่ทีเนี้ย ผมมีแค่พันสองร้อยก่อนเนี่ย ผมเปิดพันสองร้อยก่อน เอ้ยอะไรเด้งวะ แล้วเดี๋ยวผมมาหาอีกเสียสองร้อยบีแล้วมาเปิดเอาการันตีนะ การันตีไม่รู้มันจะได้อะไรนะ การันตีแบบสุ่มและไม่ได้การันตีแบบเลือกนะ การันตีสุ่ม พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ ยังไงก็ต้องได้แล้วปะ รอบก่อนนี่ก็โกยมาหลายชิ้นเลยนะ อูสชิ้นแรกอ่ะ เฮ้ย ผมผมให้เมียผมกด ผมให้เมียผมกด อ่ะเธอจิ้มดิ กดเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเกลือว่ะพี่น้อง เอาไม่เอาไม่โอ้ยสับตู้เฮ้ยอย่าเพิ่งกดดิ สับตู้สับตู้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพี่ <laughs> ไอ้เชี่ย เฮ้ยคำหยาบบางทีมันหลุดผมขอโทษนะ ผมไม่ตั้งใจนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ากดรัวดิ ทำทำสมาธิหน่อยน้อง โอ้โห แม่ง ไหวปะเนี่ย เฮ้ย สงสัยพันดี้มันจะไม่พอเนี่ย อุ้ย กลัวว่ะ หรือเอาล่มดี ทุยบ้าเปล่า ของกาก มา นะโม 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 พุทธายะ นะโม พุทธายะ นะโม เออ แล้ว แล้ว แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดตัวละครลับที่ผมเอามาแก้เมตาแร่พันนะ มัน มันถือว่ามันใช้ได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันเป็นมันไหวพริบนะ โอ้โห แม่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย กูจะได้ไหมเนี่ยเกียร์มืดเนี่ยเขามีกันเต็มไปหมดแล้ว ผมไม่อยากเติมอ่ะ จริง มันเปลืองตังค์อ่ะ ผมเติมเยอะๆๆนี่ก็จะไม่มีตังค์กินข้าวเนี่ย เติมเยอะ มัน มันหมดเยอะอ่ะ โอ้ ขอสักชิ้นเถอะ เกิด <laughs> ไอ้เชี่ย เฮ้ย สมาชิก สมาชิก บิดาไม่ไหวแล้วว่า สุดสุดสุด อืส โอ้โห ไอชี้ โอ้โหรอบสุดท้ายนะ ผมคงพอแหละ กดแบบสิ้นหวังเลย ไม่ได้ละ เกิน เดี๋ยวไม่ต้องกดไม่ต้องกด รอมันเปิด action เองดีกว่า โอ้ ดองมาตั้งนาน โอ้ ห้า หมดจบไม่ได้ทุกคน ผมต้องไปเติมเอาเองรอบๆละ ไม่ไม่เติมดิ เก็บบี้แล้วก็สุ่มเอาการันตีนะ โอ้ บาดแผลอันใหญ่หลวงว่ะ บาดแผลของนักดาบนะ โคนี่ อีกหนึ่งรอบผมจะได้นี้ผมก็ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ ผมก็ คงปล่อยจอยแล้วอ่ะ ไม่ได้ก็ช่างมันนะ ไม่เอาละ แม่งเอ้ย ไอ้สี่ตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาเอามาช่วยศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ผมจะเปิดตัวละครลับ ที่ผมว่ามันเก่งนะ เก่งกว่าลูเดียสนี่ผมผมมันเก่งกว่าลูเดียสเลย เราทั้งระยะยืน skill นะ แรงด้วย นี่ นี่ชิเงโอนี่คือตัวละครลับที่ผมว่าเก่งแต่ผมใส่เกียร์มันเป็นเกียร์ Guild War นะจะไม่มีรถแร่นะ ความจริงนี่มันไม่ใช่นี้ด้วยนี่ผมสับมาก่อนเอาไว้เล่น พี วี พี นิดนึง นี่คือตัวละครลับตัวแรกเลย ซึ่งมันเอามาคู่ลูเดียสอะเก่ง เก่งใช้ได้สำหรับผม ผมก็อยากเอาเทียนกานะ แต่เอาไว้ก่อนจะทำคลิปรีวิวแยกนะ วันนี้มาเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่นี่ไว้นี่ แล้วก็ผมก็หันมาเล่นยมทูตแล้วนะ นี่ทีมที่ผมมาลง พี วี พี โชว์นะวันนี้ แล้วผมจะให้ดูว่าชิเงโงะมันเก่งนะ ไว้นี่ก่อนเลย แล้วก็มีตัวอะไรอีกตัววะ เฮ้ยผมเอาตัวอะไรอีกตัวเรามาเล่นนะ อ๋อ นี่นี่นี่ลืมลืมเกือบลืม แต่เกียร์มันจะอันนี้นะ เพราะผมปรับเป็นเกียร์ Guild War ทั้งหมดเลยนะ ผมเจอกิลตึงนิดนึงนะ มันจะเสกช้านิดนึงนะดู บอสก็แบกแร่นิดนึงนะ เฮ้ยบาวดิ ส่วนบอสนี่ผมยังไม่ได้ปรับนะ ขี้เกียจอะเอาไว้อย่างนี้ก่อน ค่อยหาเลยมันดี รูเยสผมก็ปรับตัวเดียนไม่มีรถแร่ ปรับเยอะอยู่หลายตัวเลย จะมีอันนี้ อันนี้เป็นต้านนะนี่ผมไม่ได้ใช้แม่นยำธาตุแล้วนะ มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ สองอย่างเนี้ย ถ้าเลือกได้เอาเป็นให้มันถึกดีกว่า เพราะมันตัวมันเก่าแล้วมันยืนไม่ได้ ถ้ามีเลือดด้วยนี่ยิ่งดีนะ แต่ว่าผมไม่มี ผมก็จะหา มาเล่นอยู่พลังชีวิตอยู่จะปรับช่องแรกนะ ตัวสำหรับคนที่สล็อตนะ อ่ะ มาดูก่อนเลย ชิโงโอะโอ้ย ชิเงโอะเซโอ เซโอ ดูเลย เอาเป็นทีมนี้ไป นี่ผมไม่ใส่รูเดียนะ เพราะชิโงโอะมันแรงกว่ารูเดียอะ นี่คือผมเล่นมาผมรู้สึกเลย รูเดียมันไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะเล่นมา ทั้งตั้งรับทั้งอะไรแม่งกล่าวนะรูเดียสำหรับผมอะ ไหวไหมเนี่ย เอ้ยเจอเทพเจ้าอะ โอ้โห ไหวปะ ไหวปะทุกคน ไหวนะ เพราะว่าเกียร์ตั้งแต่ปรับมาผมว่ามันทีมผมยืนแข็งขึ้นเลยนะ ทั้งหลบร้อยต้านร้อยแล้วก็มีแบบ มันยืนได้เห็นไหม ดูชิเงโอะทั้ง skill มันลึกนะ มันยืนไกลด้วยนะชิเงโอะอะ เอาเอ้ยตัวบินไหลอะเอ้ยพี่คนนี้มันก็ไม่ได้เก่งเก่งแต่ตัวบินอะ ผมไหวปะเนี่ย ผมพัดก่อนดีกว่า แม่งป้อมจะแตก ดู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  ชิโอมันอึดด้วยนะประเด็น มันถึกด้วย ยืนยืนนานเลย หายไปไหนวะ มองไม่เห็นเลยอะ แช่ไปก่อน คือแช่ไม่แช่ แช่ตัวบินนะครับ มันไม่ไหว รอ รอจังหวะสวน นี่เรากดโล่สวนก่อน เดี๋ยวแม่งตีบ้านแตก โอเคได้อยู่ได้อยู่สวย การบินเราไอ้อ้วนทำดีนะ ไอ้อ้วนเตะกระจายนะ โอ้ มันเป็นกองทัพเลยว่า ผมขอเสกการบินเพิ่มก่อน ดูดูดูเห็นไหมที่เราเป็นกองทัพเลย นี่อะไรอีกผมก็ตบได้อย่างง่ายนะ แต่ก่อนนี้เล่นยากต้องยอมรับว่าผมตีเขายากมากนะ แต่ตอนนี้ตีง่ายขึ้นเพราะว่าการจัดเกียร์นะ โอเค มาต่อทีมกันต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปเจอใครนี่เจอไอ้ไหนเนี่ยไต้หวันนะ ไต้หวันใช่ไหมวะ เออไต้หวันวะ นี่นะมันเห็นไหมคนเล่นเยอะนะตัวเนี้ย คือมันเกรียนตรงแร่พันนะส่วน damage อะไรพวกนี้มันมันแรงนะแต่มันไม่ลึกแล้วก็ตายง่ายนะนี่คือข้อเสียแต่แร่พันติดโคตรดี เรายืนคู่นี้นะ รอบนี้โอ้โห เอาไงดี มันจะต้องไปเล่นรีวิวแบบ อืม ข้ามมาดีกว่าการบินมีตัวบินเนี่ย ผมไม่อยากเสี่ยงนะ นี่ไอโก้นะ ไอโก้นะ ไอโก้เพื่อนรักนะ เจอเจอผมตีเลยไอโก้เพื่อนรักอะ มาไอโก้ เจอ <coughs> ไอโก้มันต้องเจอสั่งสอนนะไอโก้อะ ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยจำเลยนะ เอาดิ โก้ โก้เพื่อนรัก เอ็งอย่าเอ็งอย่าโหดเกินหน้าเกินตานะเว้ย ไอโก้เพื่อนรัก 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 มันขับ บี เอ็ม หรือเปล่าเนี่ยชื่อ บี เอ็ม วะ ไอโก้ เฮ้ย ไอโก้ใจเย็นดีแม่แร่พันธุ์โอ้โห ติดทุเรศเกิน ตัวบินเขาไม่น่ารำคาญแต่ตัวบินเขาน่ารำคาญตรงที่ว่ามันจะเสกเรากลายเป็นอันนี้นะ ต้นคริสต์มาสนะ โอ้ เฮ้ยไอโก้เพื่อนรักโดนฉีดดิโก้ เฮ้ยโก้ เปิดโล่เลย เราเขายังไม่ได้เปิดเขายังไม่ได้เปิดโล่เลยเราแช่แข็งสวน เราแช่แข็งสวน เราแช่แข็งสวน ปล่อย ปล่อย damage อ่ะ คือไอโก้เพื่อนรัก ไอโก้ทีมเองแข็งจังวะ เออไอโก้ น้องใจเย็นน้อง โอ้โห น้อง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  ให้ให้ให้พี่ได้เกิดหน่อย ดูดิเห็นไหม ดูซานตาคลอสอะ เห็นว่าใกล้คริสต์มาสแล้วว่า โอ้โห น่าเกลียดเกิน โก้เพื่อนรักเห็นแต่ชิงโอผมยืน ชิงโอผมอืนเห็นไหม นี่ชิงเงโอ แบก หรือเปล่า หรือเปล่านี่ก็ดูกันเองนะ พิจารณากันเองนะครับ แต่ผมตีไอโก้นะ ไอโก้หลับนะ ไอโก้ง่วงนอน อ๋อ sniper อืม นี่ผมไม่อยากตีทีมที่เป็นตัววินเลยว่ะ ข้ามก่อนแล้วกันเนาะ มันไม่นวลเท่าไหร่ว่ะ เยส top หก <laughs> ผมขออนุญาตนะ <laughs> ผมขออนุญาต <laughs> เจอกู อู้กูเหลี่ยมกูเหลี่ยม กูเหลี่ยมกูเหลี่ยมไอเอลเหลี่ยม บุ๊บบุ๊บบุ๊บไอเอลเหลี่ยมเอาผมอ่อนนะภาคพื้นผมเอาตัวการบินมาด้วยเนี่ย เอ้ยเอาเหลี่ยมเฮ้ยภาคพื้นผมไหวภาคพื้นผมไหวผมบอกเลยความจริงต้องใช้ตัวบินก็ชนะนะ แต่ผมวันนี้ผมอยากชนะไวๆเอาชัวร์ไง เอ้ยเอลเหลี่ยม <laughs> ชนะก็บ้าแล้วภาคพื้นผมก็แพ้โดนเด้งแรกขนาดนั้นโอ้โหทุเรศเกินนะต่อดีกว่าเอาบี้หมดนี่ว่าแป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้ผมได้ทำการไปแอบปรับทีมมานิดนึงนะผมได้เอาอาควาเข้ามาแทนนะ เพราะว่า ไม่รู้ดิผมอยากเล่นอาควาเออแค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไรหรอกมาเจอใครไอ้ไต้หวันนะ ไต้หวันอาร์ซี ไอ้นี่แหละผมมาฝันร้ายให้มันนะ มันไม่มีเจียวบินนะ นี่นะผมได้เอาตัวลูเดียสออกไปนะผมขี้เกียจเล่นมันแล้วมันมันเป็นไอ้ขี้แพ้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะลูเดียสอ่ะ มันก็เก่งนั่นแหละครับแต่ผมไม่ชอบ เปิดคูณสองเลย เอาเลยเสกหน่อยบอดเสกให้หน่อย บอดเสกบอดเสกไหวไหมฝันร้ายครับผมเป็นฝันร้ายของตำนานนะเอออุ้ยแทงมาอย่างเยอะ โอ้เอาคว้าหน่อยดิเอาคว้าไม่อยู่ในแมปเลยว่ะ เฮ้ยน้องโอ้โห combo combo อยู่เวลาก็ยังดีนะ แต่ตัดแร่มาแรงกว่าตอนนี้ยังก็ต้องตัดแร่ครับ no item เลย no item เลย เวลานี้ไงก็ต้องตัดแร่เอ้ยแร่พันผู้ผิดแร่พันเลยจังหวะเนี้ย เด้งแร่ทุเรศจัดนะเออ มันเป็นตัวที่เป็น combo ที่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมเกลียดเป็นต้นแบบต้นๆเลยนะโอเคมาละ กินถึงชัยชนะอุ้ยจวดแล้วว่ะ อืม ผมเกลียดมากเลยนะที่ต้องเจออย่างเงี้ยขอรีแล้วกันนะ โอเคไอเขียงว้าไอเขียง ไอเขียง ข้าขอโทษ <laughs> ใครได้คะแนนเว้ย เรียกได้เรียกนะตัวบินช่วงนี้แต่ว่าถ้าเราเจอทีมมีตัวบินเอาตัวบินยศยัดเลยนะ นี่เพราะไงเราก็มีม็อบอยู่ไงตัวทีมเนี้ย ไอเขียงมันเอาเรื่องนะทีมมันอ่ะ มันไม่ธรรมดานะ ไอเขียงไอเขียงเฮ้ยเขียงใจเย็นดิเพื่อน เอ็งรีบไปไหนเฮ้ยเขียงน้อง ตัวให้ตัวบินพอที่ตีบ้านหน่อยน้อง แค่เลยนี่ไอเขียงยังรับแรงกระแทกของตัวบินผมไม่ไหวอ่ะ ป้าไม่เขียงแล้วเลยสวัสดีครับ สุ่มแล้วก็รีวิวตัวมัฟวันนี้นะ มันก็เก่งนะผมว่ามันโอเคเลยมันเอามาเล่นแทนรูเดียสได้เลยเนาะถ้าใครมีก็มาลองใช้ได้นะมันไม่ได้ว่าที่เขาไม่เล่นกันเนี่ยเพราะมันไม่มี combo เจ๋แค่นั้นนะส่วนเรื่อง damage กับ เรื่อง skill buff เนี่ยคือเจ๋งแจ๋วนะตัวเนี้ยผมผมให้ว่าแบบเออเก่งมากมันคล้ายๆเบาเราหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบเห็นไหมยกเลิกพละสมตะของศัตรู แล้วก็มี last attack อีกด้วยนะ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้ มันอะไรวะ ใช้ skill ก่อนตอนตายเออ นั่นแหละ นี่แหละคือตัวที่ผมว่าเอามาแก้ได้อยู่นะ แต่ถ้าทีมไหนมันเด้งแร่เยอะก็ไม่ไหวว่ะ โอเค ไว้คลิปหน้านะ ผมจะมารีวิวตัวอะไรก็ฝากติดตามชมนะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะ โอเคครับ จุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้า